สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ รายการที่ส่งเสริมและเผยแพร่สารสนเทศเพื่อการศึกษาเรียนรู้โดยงานประชาสัมพันธ์สำนักวิทยาบริการนะคะ มาพบกับคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาทางเพจ Facebook และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะซึ่งจะมีดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษและคุณรุจิราเหลืองอุบล บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังตลอด สามสิบ นาทีโดยประมาณค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการนี้ย้อนหลังได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ เข้าไปที่ ยู อาร์ แอล library dot m s u dot a c dot t h ค่ะ และคลิกเข้าไปที่ช่องทาง YouTube เพื่อติดตามรับฟังรายการนี้ย้อนหลังได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ตลอดจนคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการได้ที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการค่ะ พบกันวันจันทร์ต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ช่วงเย็นๆเรามารับฟังข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการ ตลอดจนทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ในช่วงแรกจะเป็นช่วงของการแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ โดยคุณรุจิราเหลืองอุบลค่ะ จะนำเอาสารสนเทศที่เป็นวิดีทัศน์หรือเป็นหนังสือหรือวิทยานิพนธ์ที่น่าอ่านน่าสนใจนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะต่อด้วยในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการแจ้งข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการ ซึ่งที่ได้นำให้บริการแก่ชุมชนนะคะ ทั้งชุมชนภายในมหาวิทยาลัยและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ สัปดาห์นี้นำมาฝากสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการแจ้งขยายเวลาให้บริการถึงสี่ทุ่มช่วงก่อนสอบกลางภาคค่ะ และข่าวที่สองเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการรับนโยบายมมส.ป้องกันเตรียมรับมือการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนาและในช่วงของเปิดประตูสู่โลกกว้างนะคะ ช่วงนี้ดิฉันมีสาระความรู้หรือว่าเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์หลากหลายชวนติดตามนำมาฝากคุณผู้ฟังสัปดาห์นี้ขอเกาะติดกระแสในเรื่องของไวรัสโคโรนานะคะนำมาบอกเล่าคุณผู้ฟังได้รับทราบให้เกิดความเข้าใจ ไม่ตื่นตระหนกมากเกินไป แต่ก็ไม่ควรประมาทนะคะ ควรจะดูแลตัวเองมากๆด้วยค่ะ ขอนำเรื่องราว สิบ วิธีป้องกันตัวเองให้รอดจากไวรัสโคโรนา เนื้อหาจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นต้องติดตามรับฟังกันให้ได้ในช่วงท้ายรายการนะคะ สำหรับช่วงนี้รับฟังในช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจกับคุณรุจิราเหลืองอุบลกันก่อนเลยค่ะ ช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ
มาพบกับช่วงแนะนำทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจ สัปดาห์นี้ดิฉันรุจิลาเหลืองอุบล มีทรัพยากรสารสนเทศที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ฟังสามเรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรก การอ่านร้อยแก้วร้อยกรอง เชิงนวัตกรรมวรรณศิลป์ ผู้แต่งกัณฐาพงษ์พิริยะวณิชการอ่านร้อยแก้วร้อยกรองเชิงนวัตกรรมวรรณศิลป์ในการพิมพ์ครั้งที่สอง ผู้เขียนได้ปรับปรุงเนื้อหาศิลปะการอ่านออกเสียง โดยรวบรวมเทคนิควิธีการอ่านออกเสียง และรวบรวมตัวอย่างนวัตกรรมการอ่านออกเสียง ร้อยแก้วและร้อยกรอง ซึ่งเป็นผลงานของผู้เขียนและนักศึกษาที่ผู้เขียนสอน ทั้งผู้เขียนได้สร้างนวัตกรรม คิว อาร์ Code การอ่านออกเสียง ทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง เพื่อให้ผู้อ่านสามารถนำไปฝึกปฏิบัติการอ่านออกเสียง ซึ่งสามารถฝึกอ่านได้ทั้งในและนอกห้องเรียน อย่างไรก็ตาม นวัตกรรมนับว่ามีความสำคัญในยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อก้าวให้ทันโลกแห่งเทคโนโลยี การเรียน การสอน ครูอาจารย์ที่สอนภาษาไทย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้การสร้างนวัตกรรม เพื่อใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งสามารถเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหาโดยละเอียดของหนังสือเรื่อง การอ่านร้อยแก้ว ร้อยกรองเชิงนวัตกรรมวรรณศิลป์ เพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก สี่หนึ่งแปดจุดสี่ กไก่ หกสิบสอง กไก่ หนังสือทั่วไปชั้นสาม ให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไปการปฐมพยาบาล ผู้แต่ง รำแพนพรเทพเกษมสัน หนังสือเรื่องการปฐมพยาบาลเล่มนี้ เขียนและเรียบเรียงขึ้นเพื่อให้ครูอาจารย์และนักศึกษาใช้เป็นคู่มือประกอบการเรียนการสอนวิชาการปฐมพยาบาล โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้พื้นฐานในการปฐมพยาบาลเน้นปลูกฝังจิตสำนึกในการให้การช่วยเหลืออย่างปลอดภัย ตลอดจนเน้นฝึกทักษะจนเกิดความชำนาญ สามารถปฏิบัติการปฐมพยาบาลได้ด้วยความมั่นใจ ถูกต้องรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ รวมบทเรียนทั้งหมด สิบสอง บท ผู้เขียนได้นำรูปภาพ พร้อมภาพประกอบคำอธิบายไว้อย่างชัดเจน และได้สอดแทรก อธิบายเรื่องลักษณะทางกายวิภาค และสรีรวิทยาของร่างกายมนุษย์ พอสังเขปไว้ในบทที่สอง เพื่อเป็นความรู้พื้นฐานสำหรับการศึกษากลไกทางสรีรวิทยา เมื่อเกิดอุบัติเหตุ และความเจ็บป่วยประเภทต่างๆขึ้น ในบทที่แปด เป็นเรื่องเฉพาะการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายและกีฬาโดยได้กล่าวถึงปัจจัยและสาเหตุที่ทำให้เกิดบาดเจ็บจากการออกกำลังกายและกีฬา การป้องกันการบาดเจ็บตลอดจนการปฐมพยาบาลการบาดเจ็บจากกีฬา การจัดเตรียมเวชภัณฑ์อุปกรณ์ต่างๆสำหรับการปฐมพยาบาลภาคสนาม คุณผู้ฟังติดตามอ่านเนื้อหารายละเอียดของหนังสือการปฐมพยาบาลเพิ่มเติมได้ที่เลขเรียก หกหนึ่งสี่จุดแปดแปด รอเรือ หกสิบสี่กไก่ หนังสือทั่วไปชั้นสามให้บริการที่สำนักวิทยาบริการ เอ เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ เรื่องต่อไป บัลเลริน่าสาวน้อยเขย่งฝัน ผู้แต่งบริษัท เอ็ม วี ดี ดี วี ดี เรื่องบัลเลริน่าสาวน้อยเขย่งฝัน ภาพยนตร์อเมริกันการ์ตูน เฟลิซี เด็กสาวกำพร้าผู้มีความฝันอยากจะเป็นนักบัลเล่ที่มีชื่อเสียง เธอจึงร่วมมือกับวิกเตอร์ เด็กหนุ่มผู้มีความฝัน เป็นนักประดิษฐ์ในการหาทางออกจากสถานเด็กกำพร้า เพื่อเข้าโรงเรียนบัลเล่ชั้นนำในปารีส แต่ต้องเจออุปสรรคทั้งการฝึกที่เคี่ยวเข็ญ และครูปรับจอมอิจฉาคามิน คุณผู้ฟังติดตามชมภาพยนตร์เรื่องบัลเลริน่าสาวน้อยเขย่งฝัน ได้ที่เลขเรียก ดี วี ดี สี่ห้าหกสอง ให้บริการที่ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการ บี เขตพื้นที่ขามเรียงค่ะ ช่วงนี้ไปพบกับคุณกนิกาภูผาธรรม ในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งต่อเลยค่ะ
ช่วงบอกข่าวเล่าแจ้ง พบกันในช่วงบอกข่าวเล่าแจ้งนะคะ สัปดาห์นี้ดิฉันมีข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ ข่าวแรกเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการแจ้งข่าวดีขยายเวลาให้บริการ สี่ทุ่มช่วงก่อนสอบกลางภาค ข่าวดีสำหรับนิสิตทุกท่านค่ะ สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคาม แจ้งขยายเวลาให้บริการในช่วงก่อนสอบกลางภาค ภาคการศึกษาที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ โดยขยายเวลาให้บริการถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพื่อให้นิสิตได้มีพื้นที่ในการอ่านหนังสือก่อนสอบ และเพื่อการใช้ทรัพยากรสารสนเทศให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่าค่ะ ให้บริการเฉพาะที่สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ นะคะ โดยวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา เปิดให้บริการอ่านที่บริเวณชั้นสอง ชั้นสาม และให้บริการยืมคืนผ่านเครื่องยืมอัตโนมัติ ให้บริการสืบค้นสารสนเทศผ่านเว็บ โอ แพค บริการตอบคำถามและช่วยการค้นคว้า และนิสิตสามารถใช้บริการอ่านหนังสือที่ห้องอ่านหนังสือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทั้งสามห้องตามความสะดวกเลยค่ะทั้งนี้งดให้บริการที่ห้องศูนย์สารนิเทศอีสานสิรินธรงดบริการต่างๆที่บริเวณชั้นสี่และที่ศูนย์การเรียนรู้ Digital Learning Park สำนักวิทยาบริการอาคาร เอ ด้วยค่ะ และในส่วนกิจกรรมห้องสมุดพบคณะนะคะ สำนักวิทยาบริการจะออกให้บริการในครั้งต่อไป คือวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกไปพบคณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ และวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม จะออกไปให้บริการห้องสมุดพบคณะที่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่าน นิสิตอาจารย์บุคลากรมาใช้บริการและร่วมกิจกรรมห้องสมุดพบคณะกับสำนักวิทยาบริการกันนะคะ ข่าวที่สองเป็นข่าวสำนักวิทยาบริการรับนโยบายมมส.ป้องกันเตรียมรับมือการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโคโรนาเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ นางพรพิมลมโนชัยผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการได้แจ้งนโยบายการป้องกันและเตรียมรับมือการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนาโดยเราไม่ตื่นตระหนกเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่ควรประมาทค่ะ แนะนำวิธีการล้างมืออย่างถูกวิธี เจ็ด ขั้นตอนนะคะ การสวมหน้ากากป้องกันการติดเชื้อ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาสารคามโดยท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เห็นความสำคัญและห่วงใยนิสิตบุคลากรมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ เร่งรัดเตรียมมาตรการแนวปฏิบัติการป้องกันและเตรียมรับมือการติดเชื้อ สังเกตเฝ้าระวังและให้ผู้บริหารคณะหน่วยงานสำนักสถาบันได้เผยแพร่ให้ความรู้แก่นิสิตและบุคลากรในสังกัดต่อไปนะคะ ในเบื้องต้นสำนักวิทยาบริการได้จัดเจลล้างมือนะคะสำหรับให้ผู้ใช้บริการตามจุดต่างๆนะคะ และให้ความรู้แก่ผู้ใช้บริการในเบื้องต้นด้วยค่ะ และสืบเนื่องของเรื่องนี้นะคะ ในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับไวรัสโคโรนานำมาฝากคุณผู้ฟังเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ ช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้าง มาพบกันในช่วงเปิดประตูสู่โลกกว้างในรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้จากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ช่วงนี้ดิฉันจะนำเอาเกร็ดความรู้สาระความรู้ที่น่าสนใจเป็นประโยชน์ชวนติดตามนำมาบอกเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันค่ะ ซึ่งหนังที่กล่าวข้างต้นนะคะ ในสัปดาห์นี้ขอนำเรื่องที่เป็นกระแสดังและเราควรใส่ใจระมัดระวังรักษาสุขภาพในเรื่องของไวรัสโคโรนานะคะ ซึ่งทุกคนควรทำความเข้าใจระวังป้องกันเพื่อให้พ้นจากการติดเชื้อโรคดังกล่าวนะคะ ทางรายการขอนำ สิบ วิธีป้องกันตัวเองให้รอดจากไวรัสโคโรนานำมาฝากคุณผู้ฟังขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ติดตามรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเล่าถึงความเป็นมาพอสังเขปของไวรัสโคโรนาให้ได้ทราบดังนี้ค่ะ ไวรัสโคโรนาคืออะไร ไวรัสนี้เกิดขึ้นในสัตว์ในบางกรณีสามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนได้นะคะ เคยระบาดในคนมาแล้ว หก สายพันธุ์นะคะ การระบาดครั้งนี้เป็นสายพันธุ์ที่ เจ็ด ค่ะเรารู้จักไวรัสในชื่อของโรคซาร์ที่เคยระบาดในเอเชียเมื่อปี สองพันสอง นะคะ และโรคเมอร์สที่พบในตะวันออกกลางเมื่อปี สองพันสิบสอง ที่มาของไวรัสเริ่มระบาดจากไหนนะคะ คาดว่าจุดเริ่มต้นมาจากตลาดอาหารทะเลของเมืองอู่ฮั่นคาดเดาว่าไวรัสอาจมาจากค้างคาว ผลไม้ แต่จากการศึกษากลับพบว่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่ อาจมาจากงูโดยเฉพาะงูสามเหลี่ยมและงูเห่าในจีนค่ะ วิธีการติดต่อและอาการของโรคนะคะ อาการของโรคคล้ายๆกับไข้หวัดค่ะ มีไอแห้งๆ เจ็บคอ น้ำมูกไหล จาม มีไข้สูง หายใจเหนื่อยหอบ ท้องเสีย ระยะฟักตัวของอาการประมาณ สองถึงสิบสี่ วันวิธีการติดต่อนะคะ แพร่ระบาดจากคนสู่คนได้ สัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ เช่น ละอองจากการไอ สัมผัสสิ่งที่ผู้ติดเชื้อสัมผัสแล้ว และอื่นๆนะคะ วิธีการรักษาและป้องกันค่ะ ยังไม่มีวัคซีนรักษา แต่มีผู้ที่หายจากโรคแล้วนะคะให้เลี่ยงการเดินทางไปยังเมืองอู่ฮั่น เลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด และไม่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยนะคะ เลี่ยงการไปตลาดค้าสัตว์มีชีวิต เลี่ยงการกินเนื้อสัตว์แบบไม่สุก หมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะ รักษาร่างกายให้อบอุ่น และนอนหลับพักผ่อนถ้ามีอาการภายใน สิบสี่ วันไปพบแพทย์ทันทีค่ะ สอบถามสายด่วนกรมควบคุมสุขภาพ หนึ่งสี่สองสอง ซึ่งหลังจากพบผู้ป่วยปอดอักเสบจากไวรัสโคโรนาเมื่อวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงนาทีนี้นะคะ ก็ยังพบการระบาดไม่หยุดและมีแนวโน้มรุนแรงขึ้นจึงขอแนะนำ สิบ ข้อแนะนำจากองค์การอนามัยโลกและกรมควบคุมโรคที่ทำได้อย่างไม่ยุ่งยากมาฝากคุณผู้ฟังดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือถ้ามีแผนไปประเทศที่มีโรคระบาดอยู่ ถ้าไม่จำเป็นก็ให้เลื่อนการเดินทางออกไปก่อนนะคะ ข้อที่สองหลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ตลาดค้าสัตว์หรือสินค้าจากสัตว์ ข้อสองหลีกเลี่ยงสัมผัสสัตว์ตลาดค้าสัตว์หรือสินค้าจากสัตว์ เพราะการพบผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกมาจากสัตว์สู่คนที่ตลาดค้าอาหารทะเล และค้าสัตว์ที่เมืองอู่ฮั่นค่ะ ข้อที่สาม ไม่เอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มีคนหนาแน่นนะคะ ข้อที่สี่ ไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการทางเดินหายใจหรือว่ามีอาการเป็นหวัด ข้อที่ห้า หากกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะ ถ้าเริ่มมีไข้ ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจเหนื่อยหอบ หายใจเหนื่อยหอบให้รีบไปพบแพทย์ พร้อมแจ้งประวัติการเดินทางเลยค่ะข้อแนะนำข้อที่หกนะคะ โทรศัพท์แจ้งสายด่วนกรมควบคุมโรคนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สองสอง เพื่อให้รถจากสถานพยาบาลมารับทันทีค่ะ ข้อที่เจ็ด อยู่ห่างไกลคนที่ไอหรือจาม ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร เพื่อให้พ้นจากรัศมีน้ำลาย และน้ำมูกที่จะกระจายออกมานะคะ ข้อที่แปด ล้างมือด้วยน้ำและสบู่อย่างน้อย ยี่สิบ วินาที หรือใช้เจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ค่ะ ข้อที่เก้า กินร้อนช้อนกลางอาหารปรุงสุก พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ และข้อแนะนำข้อที่สิบ แม้จะเป็นข้อสุดท้ายแต่ก็สำคัญมากคือสวมหน้ากากอนามัยในที่ชุมชนที่มีคนหนาแน่นไว้ก่อนนะคะ ที่ต้องเน้นดูแลตัวเองเพราะว่าไวรัสโคโรนามีรุ่นพี่มาสองรุ่นแล้วก่อนหน้านี้ จากข้อมูลของภาควิชาจุลชีววิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสรุปได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ไวรัสโคโรนาหรือว่าซาร์นะคะ มีข้ามสปีชีส์จากค้างคาวผ่านชะมดมาติดถึงคนนะคะ เริ่มระบาดจากประเทศจีนไปทั่วโลกค่ะ มีผู้ติดเชื้อกว่า แปดพัน รายเสียชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไวรัสโคโรนาเมอร์ส ข้ามสปีชีส์จากค้างคาว ผ่านอูฐมาติดถึงคนค่ะ เริ่มจากผู้ป่วยในประเทศซาอุดิอาระเบีย มีผู้ติดเชื้อรวมถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ราย เสียชีวิตไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รู้ที่มาที่ไปแล้วว่าไม่ธรรมดาและมีวิธีป้องกันตัวเอง โอกาสเสี่ยงก็จะลดลงนะคะ ส่วนใครมองว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้เป็นแค่หวัดก็ช่างเขานะคะ เพราะว่าสุขภาพของเราก็ต้องดูแลเองให้ดีที่สุดไว้ก่อนค่ะ คุณผู้ฟังก็ได้รับฟังกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของวิธีป้องกันตัวเองให้รอดจากไวรัสโคโรนา ซึ่งก็อยากจะฝากให้ทุกคนได้เริ่มต้นป้องกันตัวเองก่อนนะคะ อย่าตื่นตระหนกแต่ก็อย่าประมาทค่ะ ข้อมูลพื้นฐานที่เราจะต้องทำกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือล้างมือให้สะอาด ล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนกลางรับประทานอาหารที่ปรุงสุกแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ และสำนักวิทยาบริการยังคงสนับสนุนการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ รายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้สำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการของเรามาโดยตลอดค่ะ ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังเข้ามาติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆของสำนักวิทยาบริการได้ เรามีให้บริการหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เว็บไซต์สำนักวิทยาบริการ ยู อาร์ แอล library dot m s u dot a c dot t h Facebook เอ็ม เอส ยู Academic Resource Center หรือ Library เอ็ม เอส ยู นะคะ ช่องทาง ไลน์ ค่ะ at sign เอ็ม เอส ยู Library Instagram Library underscore เอ็ม เอส ยู และแอปพลิเคชัน เอ็ม เอส ยู Library Go App นะคะ หรือคุณผู้ฟังจะเข้ามาเยี่ยมชมสถานที่จริงของสำนักวิทยาบริการได้ตลอดเวลาทำการเลยนะคะ สำนักวิทยาบริการยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ดิฉันกรรณิกาภูผาธรรม คุณรุจิราเหลืองอุบลผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยคุณอารยะเสนาคุณ ผู้ควบคุมเสียงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ พบกับรายการเปิดประตูสู่การเรียนรู้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ